สวัสดีเพื่อนๆชาว PokeSaga นะครับก็พบกันอีกแล้วนะฮะกับผม MRSilver นั่นเองใน part นี้ผมก็จะมารีวิวตัวนี้ฮะเด็นจิโมคุนั่นเองนะครับเป็นตัวละครของน้องบิวฮะส่งตัวมาให้รีวิวนั่นเองนะครับแต่สภาพอากาศพยากรณ์ของวันนี้ก็คือฝนตกธรรมดานะครับตอนช่วง 11:01 น.ถึง 12:01 น.นะครับ แล้วก็ฝนตกหนักนะครับตอน 19:58 น.ถึง 21:58 น.นะครับโปเกมอนที่จะออกมาก็ตามนี้เลยฮะจะหมดเวลาอยู่แล้วมาทำอะไรตอน5โมงกว่าเกือบเที่ยงเนี่ยนะฮะฝนตกธรรมดาก็จะมีเซอร์ไนท์นะครับส่วนฝนตกหนักนะครับก็จะมีเคโรมาสึส่วนเขตระดับต่ำก็ไม่มีอะไรนะฮะส่วนเซิร์ฟนอกก็ช่วงเวลาเดียวกันเลยครับผมแต่จะไวกว่า1ชั่วโมงเข้าไปจับได้เลยนะฮะโอเคเรามารีวิวเดนจิโมคุกันเลยดีกว่านะครับว่ามี skill อะไรบ้างนะครับหรือแบบไหนบ้างนะฮะเพราะว่าได้ตัวมา test แล้วเหมือนจะรีวิว skill คร่าวๆไปแล้วรอบนึงแต่อันนี้เราจะเอาตัวมา test เลยทีเดียวนะครับผม skill แรกนะครับ ulti สร้างความเสียหาย Spec Attack นะครับตีโดนโปเกมอนที่ติดสถานะอัมพาตอยู่นะครับก็คือว่า skill นี้ไม่ค่อยมีความแม่นเท่าไหร่แต่รุนแรงมากๆเลยทีเดียวนะครับเป็นการโจมตีแบบหมู่หรือแบบกลุ่มนั่นเองนะครับผม skill ที่2นะครับจะสร้างความเสียหายธาตุสายฟ้าเหมือนกันเป็น Spec Attack นะฮะติดสถานะอัมพาต3 turn นะครับอันนี้เป็นการโจมตีแบบเดียวนะครับ80 power เลยทีเดียวนะฮะ skill ที่3นะครับสร้างความเสียหายธาตุพืชเป็น Spec Attack เหมือนกันนะครับทำให้ศัตรูที่ติดสถานะอัมพาตอยู่ติด stun เป็นเวลา3 turn นะฮะโคตรโหดกันเลยทีเดียวเดี๋ยวเราต้องไปลองดูนะครับว่ามันเป็นแบบไหนส่วน skill ที่4นะครับสร้างความเสียหายธาตุมืดหรือ Dark นั่นเองนะฮะเป็น Spec Attack เหมือนกันเพิ่มความเสียหายที่สร้างกับฝ่ายตรงข้ามนะครับที่โดน control หรือติด debuff อยู่นั่นเองนะฮะก็จะแรงขึ้นประมาณนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เป็นการสร้างความเสียหายแบบเดียวเหมือนกับ skill อื่นๆนะฮะยกเว้น skill ulti นะครับที่เป็นการสร้างความเสียหายแบบกลุ่มนั่นเองนะครับผมส่วน skill ตั้งรับหรือ skill สุดท้ายนะครับจะเพิ่ม Attack ให้ตัวเอง 5% แล้วก็อัพเพิ่มตามเลเวลอย่างนี้ด้วยนะครับผมกดไปแล้ว <laughs> โอเค skill ที่ใส่ก็เป็น Spec Speed ดูดเลือดใส่เป็นอย่างนี้ก่อนก็ได้ฮะแต่แนะนำเปิด8ช่องก่อนดีกว่านะครับส่วนนิสัยก็โบราณนะฮะหรือขี้ขลาดได้เลยฮะตัวนี้ damage ค่อนข้างแรงนะครับถ้าคู่กับไลโคจะเจ๋งมากเดี๋ยวเราจะลองคู่แค่ไม่คู่ดีกว่านะครับเอาเป็นแค่เดนจิโมคุอย่างเดียวนะฮะตัวเดียวก่อนนะครับผมเราก็เข้าอยู่ใน stage การต่อสู้แล้วนะฮะตัวนี้เป็นธาตุสายฟ้าอย่างเดียวนะครับนี่เลยฮะหาได้จากการเปิดกาชาปองโอเคเดี๋ยวปล่อยสายฟ้าไปก่อนแล้วกันนะครับ ติดเป้าเอ่ย นิ่งเกล็บอ๋อตัวนี้อาจจะไม่ติดสายฟ้าเอาตัวนี้แล้วกันนะครับ ติดชานะฮะ เดี๋ยวลอง skill นี้ครับเขาบอกว่าใช้แล้วจะติด stun เป็นเวลา3 turn จริงหรือเปล่าต้องลองดูนะฮะถ้าติด3 turn นี่โอ้โหโคตรขี้โกงนะฮะถือว่าโกงมากๆเลยนะ3 turn เนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปทำตัวนี้กันต่อฮะ สายฟ้าฮะปึ๊บโอ้ตายเลยอะเกลดอสดินโดนทีโอ้โห ก็ล้าง debuff ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวลอง skill ulti แล้วกันนะฮะ ว่าจะเป็นแบบไหน แบบกลุ่มด้วย โปเกมอนบินอยู่ก็โดนนะฮะ ขุดดินอยู่ก็โดนนะครับ แต่ความแม่นยำค่อนข้างต่ำ จะทำให้ skill นี้แรงขึ้นก็ต้องมีสถานะ debuff ก่อนนะฮะ อันนี้จะแรงขึ้นก็ต่อเมื่อโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามนะฮะติด debuff หรืออะไรสักอย่างนะฮะ หนึ่งโอเค เดี๋ยวเราไปลองสู้กับตัวต่อไปนะฮะ เพราะว่าเหมือนพลังฝั่งตรงข้ามน้อยนะครับ โอเค เราก็ได้ตัวที่จะลองแล้วนะครับ เป็นเลเวล 71 พลัง 509,000 นั่นเองนะครับ ออนไลน์อยู่ด้วยนะฮะ กดเข้าไปเลยครับผมเลเวล 71 นะฮะ พลัง 509,000 เลยนะ มีจิราชิครับ ฝั่งตรงข้าม เราต้องกระทืบลิซาดอนก่อนไหม ลองกด skill ไปก่อนแล้วกันนะฮะ ติดช้า แล้วก็นี่ฮะ อีกทีนึง ติด stun จะลองดูว่าใช่ 3 turn จริงๆไหม นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวตัวนี้ด้วยนะฮะ ช็อตป้าย เขาดู speed เราแล้วครับผม ทำให้ stun นิดนึงแล้วกันนะฮะ แน่นอนจริงๆ ช็อตเหมือนกัน อ๋อ turn เดียวนะครับ เห็นไหม turn เดียวนะฮะ โอเค เรามาลอง skill นี้กันบ้างดีกว่านะฮะ เป็น skill ธาตุ dark นั่นเอง เขาบอกว่าเมื่อติดสถานะ debuff อยู่ จะเพิ่มความเสียหายให้ skill นะฮะ ลองเลยนะครับ นี่อุ้ยรุนแรงขึ้นเยอะเลยนะฮะ <laughs> แรงขึ้นเยอะเลยนะฮะ แต่ทำไมส่วนใหญ่ใช้ตาเป็นตาฮิวกันวะ ไม่แน่ใจฮะ อันนี้ โคตรแรง ช็อตไปอีกทีนึงแล้วกันนะครับ โอเค หายไปฮะ ละลายเป็นวุ้น เขาเพิ่มเกราะอีกแล้วนะฮะ แล้วก็เพิ่มความกดอีกนิดหน่อยนะครับของ skill ของจิราชิ skill นี้แล้วกันนะฮะ โอเค ลอง skill พืชเปล่าๆนะครับ ไม่ติดอะไรนะฮะ ถ้าไม่ติดสายฟ้าก่อนนะครับ ความมืดไปครับ ถือว่าดูดีเลยทีเดียวนะครับ โอเค ulti ฮะ ยิงคลื่นสายฟ้าแล้วกันนะครับ แต่ฝั่งตรงข้ามเป็นมิวนั่นเองนะฮะ ทำให้ติดชาก่อนครับ รอบนึง skill นี้ถือว่ารุนแรงนะครับ แต่ถ้าตีอย่างนี้ไปอีกทีนึง ติด stun อีกต่างหาก แล้วก็ skill นี้อีกทีนึง โห สุดยอดฮะ สุดยอด combo เลยดีกว่านะครับสำหรับตัวนี้เดนจิโมคุฮะพลาดไม่ได้แล้วนะสำหรับใครที่ต้องการหรืออยากมีนะฮะ รอเปิดนะครับ ช่วงเวลากิจกรรมหรือรอ patch หน้าของเซิร์ฟเวอร์ไทยนะฮะ ก็จะมีมาให้แลกนะครับ เป็น 2,000 ชิป ในที่นี้ผมขอเปลี่ยนเป็นไลโคแล้วกันนะครับ 2 ตัวนะครับ พลังของน้องบิวนะครับ ก็อยู่ที่ 660,000 เลยทีเดียวนะฮะ ขนาดเดนจิโมคุไม่ใช่ตัวหลักอะไรเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมา skill ธาตุ dark เลยดีกว่านะฮะ บึ๊บ โอ้ ก็ถือว่ารุนแรงอยู่ในระดับหนึ่งแล้วกันนะฮะ ช็อตไป กิราติน่าเราตีคูณ2หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ skill ท่า dark น่าจะใช่ นะครับโอเคใช่ นั่นแหละ ช็อตไปฮะ ฟึบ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  เกือบละลายเป็นวุ้นนะฮะช้าทั้งทีม นะครับ เลือกตัว stun ได้เลยว่าเราจะ stun ตัวไหนนะฮะ แต่เขาล้าง buff ไปแล้วนะครับ งั้นหยาบ ชอบ skill นี้เหลือเกินนะฮะ รุนแรงมาก กดช้าไปฮะลด speed ด้วยนะครับฝั่งตรงข้าม เอาล่ะกระทืบ stun สักเล็กน้อยแล้วกันปึ๊บ อย่างนี้ฮะ ulti ตัวนี้เลย ฟืบ ช็อตไปอีกนะฮะ แล้วก็ ทัดพืชครับผม slow life จริงๆนะฮะ <laughs> ถือว่าเด็ดมากๆเลยนะครับสำหรับเดนจิโมคุโอเค part นี้ก็ไว้เท่านี้นะครับสำหรับการรีวิวตัวเดนจิโมคุและก็พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 30 ด้วยนะครับ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะกดแชร์และ Subscribe กันด้วยนะฮะเจอกันใหม่ part หน้า see you again นะครับ บ๊ายบาย